โลกแห่งความมืด นำเสนอ ชื่อเรื่องเสียงสะท้อนของผู้ถูกลืม ในใจกลางของป่าทึบที่ปกคลุมไปด้วยความลึกลับ และความหวาดกลัว มีบ้านร้างอยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งถูกลืมไปตามกาลเวลา และไม่ถูกแตะต้องด้วยอารยธรรม เพื่อนสี่คนที่ผูกพันกับความอยากรู้อยากเห็นและความกระหายในการผจญภัย ผจญภัยลึกเข้าไปในถิ่นทุรกันดารที่ถูกชักจูงด้วยเสียงกระซิบของสิ่งที่ไม่รู้ และคำสัญญาแห่งความลับที่ซ่อนอยู่ อเล็ก วัย ยี่สิบ ปี ผู้มีจิตใจกระส่ำกระสายและความหิวโหยในการค้นหาอย่างไม่รู้จักพอ พวกเขาเดินทางร่วมกับสหายผู้ซื่อสัตย์ของเขา มายา เลี่ยม และแม็ก เพื่อทดสอบความกล้าหาญและไขปริศนาอันมืดมิด ที่สุดของบ้านที่ถูกลืม นั่นมีบ้านอยู่ในป่าลึกขนาดนี้ด้วยเหรอ ดูสิ ดูสิ นั่นนั่น จริงด้วย มันดูดีอยู่เลย ทรงยุโรปด้วยนะ แต่ต้นไม้ขึ้นเต็มเลย ดูว่าเมืองชอบกัน บ้านใครเหรอทำไมอยู่ในที่แบบนี้ ขณะที่พวกเขาก้าวเข้าไปในห้องโถงที่ผุพังของคฤหาสน์ร้าง พวกเขาได้รับการต้อนรับด้วยความเงียบอันน่าขนลุก ที่ดูเหมือนจะสะท้อนเสียงกระซิบในอดีต เงาเต้นรำอย่างน่ากลัวในแสงสลัว และความหนาวเย็นที่แขวนลอยอยู่ในอากาศ ราวกับกำลังเตือนให้พวกเขาหันหลังกลับก่อนที่จะสายเกินไป เฮ้ย หนาวว่ะกลับเถอะไม่รู้สึกอะไรกันบ้างเหรอ บอสเหรอ งั้นกลับไปก่อนเลย มาตั้งไกลยังไม่หายสนุกเลย ได้ยินอะไรกันบ้างไหม เงียบๆหน่อย ไฟมันเย็นจัง เมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลย ทุกคนต่างค่อยๆเดินเข้าไป โดยมีแรงผลักดัน จากความมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในกำแพงของบ้านหลังเก่า ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจต่อไป พวกเขาก็ค้นพบเบาะแสประวัติศาสตร์อันมืดมนและน่ากลัว เรื่องราวของการทรยศ และโศกนาฏกรรมที่โลกลืมไปนานแล้ว เหมือนมีเสียงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นี่นะ คิดเหมือนกันป่ะ ดูดูสิ ดูนี่สิ อะไรน่ะ ไอ้ยาน่ากลัวอะกะวะ ดูสิป้าป้า แต่บ้านไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิด กองกำลังอันชั่วร้ายแฝงตัวอยู่ในเงามืด เฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาด้วยลมหายใจอันอ่อนล้า เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับการเดินทางของพวกเขา และในไม่ช้า พวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในคฤหาสน์ร้าง เมื่อติดอยู่ระหว่างอดีตและปัจจุบัน อเล็กและเพื่อนๆของเขาต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ลึกที่สุด และคลี่คลายความลึกลับของบ้าน ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป แต่เมื่อพวกเขาดำดิ่งลึกเข้าไปในความมืด พวกเขาก็ตระหนักว่าความลับบางอย่างควรถูกฝังไว้จะดีกว่า เพราะในส่วนลึกของผู้ที่ถูกลืม มีเสียงสะท้อนของความมืดที่ไม่ยอมถูกเงียบ อเล็ก มายา แม็ก และเลียมพบว่าตัวเองติดอยู่กับอิทธิพลอันชั่วร้ายของประวัติศาสตร์อันมืดมนของบ้านหลังนี้ ขณะที่พวกเขาเจาะลึกเข้าไปในความลับที่ซ่อนอยู่ภายในกำแพง พวกเขาก็ค้นพบความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับผู้อาศัยก่อนหน้านี้ เมื่อถูกวิญญาณอาฆาตตามหลอกหลอน และถูกทรมานด้วยเสียงสะท้อนจากอดีต ทั้งสี่คนต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ลึกที่สุด และเผชิญหน้ากับความมืดมิด เมื่อเวลาหมดลงและพลังงานแห่งความชั่วร้ายเข้ามาใกล้พวกเขา พวกเขาจะต้องคลี่คลายความลึกลับสุดท้ายที่ผูกมัดพวกเขาไว้กับคฤหาสน์ต้องคำสาป ในไคลแม็กซ์ที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น อเล็กและเพื่อนๆของเขาต้องเผชิญหน้ากับต้นตอของความมุ่งร้ายของบ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นองค์กรที่ถูกลืมไปนานแล้วที่ต้องการแก้แค้นให้กับอาชญากรรมที่ก่อขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พวกเขาต้องหาทางขับไล่ความมืดและทำลายคำสาปก่อนที่มันจะกินกินพวกเขาทั้งหมด แม็ก มายา และเลียมยืนนิ่งตัวสั่น หน้าซีด อเล็กเข้ามาปลอบเพื่อนๆของเขาและให้สวดมนต์ตามเขา เมื่อการต่อสู้ครั้งสุดท้ายดำเนินไป การเสียสละเกิดขึ้นและความลับถูกเปิดเผย อเล็กได้ค้นพบพลังที่แท้จริงของมิตรภาพและความแข็งแกร่งที่อยู่ในตัวเขาเอง ด้วยการกระทำที่กล้าหาญครั้งสุดท้ายและสิ้นหวัง เขาเผชิญหน้ากับความมืดและผนึกชะตากรรมของมัน ปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ภายในคฤหาสน์ผีสิง และนำความสงบสุขมาสู่วิญญาณที่กระสับกระส่ายที่อาศัยอยู่ภายใน เมื่อรุ่งเช้าของวันใหม่ อเล็ก แม็ก มายา และเลียม ก็โผล่ออกมาจากส่วนลึกของป่า และเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ด้วยความเจ็บปวดอันแสนสาหัสของพวกเขา แม้ว่าเสียงสะท้อนของผู้ที่ถูกลืมจะยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเขา แต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้เผชิญกับความกลัวและได้รับชัยชนะ ความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าที่เคย ขณะที่พวกเขาทิ้งคฤหาสน์ต้องคำสาปไว้เบื้องหลัง พระอาทิตย์ที่ทะลุเมฆฉายแสงอันอบอุ่นเหนือป่า เป็นสัญญาณแห่งความหวังในความมืด แม้ว่าบ้านนี้อาจถูกโลกลืม แต่เสียงสะท้อนของการเดินทางของพวกเขาจะยังคงอยู่ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังแห่งความกล้าหาญ มิตรภาพ และจิตวิญญาณของมนุษย์ ข้อคิดดีๆจากเรื่องเสียงสะท้อนของผู้ที่ถูกลืม การมีสติและความกล้าหาญ สามัคคีจะสามารถเอาชนะทุกสิ่ง